บทที่ หกพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด พระราชวังนอร์ดิกในอีกหนึ่งวันต่อมา สองพ่อลูกตระกูลรอธส์ไชลด์ได้รับเชิญมาที่นี่อีกครั้งเพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงที่จัดโดยราชินีเฮเลนา ฮาวเวิร์ดแทบรอไม่ไหวเป็นเวลานานเพราะเขารู้ว่าการส่งมอบแบบจำลอง เอ ไอ เสร็จสิ้นแล้วและถึงเวลาที่เฮเลนาจะต้องทำตามสัญญาของเธอและขายยาบำรุงเลือดรักษาหัวใจให้เขาครึ่งหนึ่ง บางทีเรื่องนั้นอาจเป็นมื้อนี้ อย่างไรก็ตามในใจเขาสับสนเล็กน้อยเขาได้ตกลงกับเฮเลนาแล้วว่าจะไม่คุยเรื่องยาเม็ดยืดชีวิตต่อหน้าลูกชายของเขา หากเธอต้องการขายยาเม็ดให้เขาคืนนี้ช่วงเวลานั้นคงดูไม่เหมาะนัก สำหรับสตีฟที่อยู่ข้างๆเขาไม่ได้สนใจพระราชวังนอร์ดิกแม้แต่น้อยอีกต่อไป เขาแค่อยากกลับไปนิวยอร์กเพื่อเตรียมตัวแล้วไปจีนโดยเร็วที่สุด ดังนั้นเขาจึงเหม่อลอยเล็กน้อยในระหว่างมื้ออาหารเย็นนี้ ก่อนเริ่มอาหารเย็นเฮเลนาโทรหาเย่เฉินและขอคำแนะนำทางโทรศัพท์ คุณเย่ฉันจะทานอาหารเย็นกับครอบครัวรอธส์ไชลด์ในอีกสักครู่ และอยากถามคุณเกี่ยวกับการขายยาเม็ดบำรุงเลือดรักษาหัวใจ ให้กับฮาวเวิร์ดรอธส์ไชลด์หากคุณเย่ยังไม่สะดวกที่จะขายให้เขาวันนี้ ถ้างั้นฉันจะคุยกับเขาแบบใช้หลักการจิตวิทยาก่อน เย่เฉินยิ้มและพูดว่าให้เขาทานข้าวไปเรื่อยๆก่อนแล้วผมจะให้เขาทีหลังระหว่างทางไปพบสตีฟผมจะไปหาคุณก่อนแล้วให้มันแก่คุณ เฮเลนาถาม แล้วฉันจะขายยาอายุวัฒนะให้ฮาวเวิร์ดคืนนี้ไหมคะ ใช่ครับ เย่เฉินพูดขายให้เขาเพื่อที่เขาจะได้กลับอเมริกาในวันพรุ่งนี้ โอเคค่ะ เฮเลนาพูดด้วยรอยยิ้ม ถึงวังแล้วแจ้งมานะคะฉันจะออกมาพบคุณ หลังจากวางสายเฮเลนาก็ลุกขึ้นยืน มุ่งหน้าไปที่ห้องจัดเลี้ยงสองพ่อลูกตระกูลรอธส์ไชลด์รออยู่ที่นี่นานแล้ว เมื่อเห็นว่าเฮเลนายังมาไม่ถึงสตีฟอดไม่ได้ที่จะถามฮาวเวิร์ดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ท่านพ่อท่านน่าจะทำทุกอย่างที่นี่เสร็จแล้ว ใช่ไหมครับ ท่านวางแผนจะกลับอเมริกาเมื่อไหร่ครับ ฮาวเวิร์ดไม่แน่ใจเล็กน้อยงานของเขาเสร็จสิ้นหมดแล้วและส่งมอบโมเดล เอ ไอ สำเร็จแล้วสิ่งที่เหลืออยู่คือวิธีที่เฮเลนาใช้โมเดลนี้ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับเขา แต่ปัญหาคือเขาไม่ได้รับคำตอบที่เขาสมควรได้รับ เขาได้เตรียมเงินไว้แล้ว ห้าสิบพันล้านดอลลาร์และกำลังรอซื้อยาครึ่งเม็ดจากเฮเลนาอย่างไรก็ตามเฮเลนาไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนกับตัวเองเลย ซึ่งทำให้เขารู้สึกค่อนข้างไม่สบายใจ เขาไม่กลัวว่าเฮเลนาจะหลอกลวงเขาแต่ส่วนใหญ่เขากังวลว่าอาจมีบางอย่างเกิดขึ้นในกระบวนการนี้ หากเฮเลนารู้สึกว่าโมเดล เอ ไอ จะยังคงอยู่ในช่วงทดลองและค่อยๆยอมรับเขาก็ต้องดำเนินการรอต่อไปไม่ใช่หรือ เขาจึงพูดกับสตีฟว่าถึงแม้เรื่องจะเสร็จสิ้นแล้วแต่ฉันยังมีความร่วมมืออยู่บ้าง ฉันอยากจะคุยกับราชินีอีเลียดอีกครั้ง ถ้ามันเร็วก็จะใช้เวลาหนึ่งหรือสองวัน ถ้ามันช้าก็อาจจะต้องรออีกสักสองสามวันนะ สตีฟพูด พ่อครับเมื่อไม่มีอะไรให้ผมทำที่นี่ผมก็อยากจะกลับไปนิวยอร์กเพื่อเตรียมตัวแล้วค่อยออกเดินทางไปประเทศจีนโดยเร็วที่สุด คุณคิดว่าแบบนี้ดีไหม จิตใจของฮาวเวิร์ดเริ่มกระตุกทันที ทั้งๆที่สตีฟเคยแสดงทัศนคติมาก่อนและต้องการไปจีนเพื่อพัฒนาธุรกิจเพียงลำพังซึ่งเป็นวิธีเชิงรุกเพื่อหลีกเลี่ยงความสงสัยและสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง อย่างไรก็ตามเขายังไม่มั่นใจในตัวสตีฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ท้ายที่สุดแล้วเขาไม่สามารถเชื่อใจสตีฟได้อย่างเต็มที่จนกว่าสตีฟจะไปจีน จะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าเขาพูดจากก้นบึ้งของหัวใจ หากสิ่งที่เขาพูดเป็นแค่กลลวงฉันจะไม่ตกม้าตายเลยเหรอ หากเขาใช้ข้อแก้ตัวนี้เพื่อกลับไปนิวยอร์กเพื่อเตรียมการยึดบัลลังก์ตัวฉันจะทำยังไง หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งฮาวเวิร์ดก็พูดว่า ฉันเดาว่าเรื่องนี้คงไม่น่าเกินสองวันนี้หรอกมั้ง เราไม่จำเป็นต้องกลับไปทีละคนแกสามารถรอกับฉันอีกสองวันก็ได้ โอเคไหม สตีฟไม่มีทางเลือกอื่นแม้มีเรื่องมากมายที่จะพูดก็ตามเขาจึงกล่าวว่า ครับพ่อผมจะฟังคุณ ขณะที่เขากำลังพูดเฮเลนาซึ่งมีท่าทางสง่าผ่าเผยและสง่างามในชุดที่เป็นทางการก็เดินเข้ามาพร้อมกับราชินีเฒ่า เมื่อพ่อลูกเห็นดังนั้นพวกเขาก็หยุดพูดและลุกขึ้นยืนพร้อมกันทันที เฮเลนายกกระโปรงขึ้นแล้วเดินไปหาพวกเขาทั้งสอง เธอยิ้มแล้วพูดว่า คุณทั้งสองไม่จำเป็นต้องเป็นทางการขนาดนั้น เชิญนั่งค่ะ ทันทีที่พวกเขานั่งลงฮาวเวิร์ดก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่า สมเด็จพระราชินีขณะนี้ความร่วมมือได้เสร็จสิ้นโดยพื้นฐานแล้ว ไม่ทราบว่าราชินีทรงมีอะไรต้องให้หม่อมฉันทำที่นี่อีกไหม โปรดอย่าลังเลที่จะเอ่ยหลังจากทำสิ่งต่างๆเสร็จแล้วหม่อมฉันจะต้องกลับไปนิวยอร์กก่อน หลังจากเสร็จธุระในนิวยอร์กถึงจะมายุโรปเหนือเพื่อทำงานรอบใหม่ได้ บทที่ หกพันหกร้อยห้าสิบแปด คำพูดของฮาวเวิร์ดเป็นความลับมาก แต่เฮเลนาสามารถได้ยินความหมายย่อยได้อย่างง่ายดาย เขาแค่อยากจะถามตัวเองว่าเขาสามารถทำตามสัญญาได้เมื่อใด และจะเป็นการดีที่สุดที่จะทำตามสัญญาโดยเร็วที่สุดเพื่อที่เขาจะได้กลับไปนิวยอร์กโดยเร็วที่สุด เฮเลนายิ้มและพูดว่า ฉันไม่มีความต้องการอื่นใดที่นี่อีกแล้ว ถ้าคุณรอธชายต้องกลับไปที่สหรัฐอเมริกาเพื่ออะไรสักอย่าง คุณก็สามารถกลับไปได้ในวันพรุ่งนี้ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ฮาวเวิร์ดก็รู้สึกมีความสุขและรู้สึกเช่นนั้นโดยสัญชาตญาณ เฮเลนาพูดแบบนี้เธอต้องปฏิบัติตามคำสัญญาแน่นอน แต่แล้วเขาก็รู้สึกวิตกกังวลในใจจะเป็นอย่างไรถ้าเฮเลนาหมายถึงสิ่งที่เธอพูดอย่างแท้จริงและขอให้ตัวเองกลับไปพรุ่งนี้โดยตรง ท้ายที่สุดแล้วเธอไม่ได้พูดถึงข้อมูลที่เป็นความลับใดๆเกี่ยวกับยาเม็ดบำรุงเลือดรักษาหัวใจด้วยซ้ำ เมื่อฮาวเวิร์ดไม่แน่ใจเกี่ยวกับแนวทางของเฮเลนาและไม่กล้าตกลงโดยไม่ตั้งใจ เฮเลนาก็พูดว่ายังไงก็ตามคุณฮาวเวิร์ดกรุณาเผื่อเวลาไว้หลังอาหารเย็นอีกสักหน่อย สำหรับความร่วมมือครั้งก่อนมีบางสิ่งที่จะต้องพูดคุยกันอีกครั้ง โปรดทบทวนดูจะได้ไม่เสียเวลามากเกินไปใช้เวลาแค่ประมาณสิบนาทีก็น่าจะสะดวกสำหรับคุณใช่ไหม เมื่อฮาวเวิร์ดได้ยินสิ่งนี้เขาก็รู้สึกตื่นเต้นและพยักหน้าอย่างรวดเร็วสะสะสะดวก สะดวกมาก งั้นดีเลย เฮเลนาพยักหน้าแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันรบกวนให้คุณสตีฟรอสักครู่หลังจากการตรวจสอบเรียบร้อยคุณทั้งสองก็สามารถกลับไปเก็บของได้ แพ็คกระเป๋าแล้วเตรียมตัวกลับอเมริกาได้ สตีฟพยักหน้าด้วยความเคารพ ทุกอย่างเป็นไปตามคำสั่งของราชินี ฮาวเวิร์ดที่อยู่ด้านข้างรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากในขณะนั้น กำลังจะได้รับยาไปครึ่งหนึ่งแล้ว อายุขัยและสภาพร่างกายของเขาจะถูกยืดออกไปอีกครั้งอย่างแน่นอน เมื่อเห็นความแตกต่างในการแสดงออกของพ่อ สตีฟคิดกับตัวเองว่า ฉันรู้จักชายชราคนนี้เป็นอย่างดีเขามีเงินมากมายแม้ตายไปสามชาติก็ยังใช้ไม่หมดฉะนั้นสิ่งที่เขาตื่นเต้นในตอนนี้คงไม่ใช่เรื่องเงินแน่ สิ่งเดียวที่ทำให้เขาตื่นเต้นและอารมณ์เสียได้คือ อาจเป็นยาของเย่เฉิน ฉันคิดว่าเย่เฉินต้องขอให้เฮเลนาสัญญายาเม็ดกับชายชราและเฮเลนาอาจจะให้สิ่งนี้แก่เขาแน่ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้สตีฟก็รู้สึกหดหู่มากและเขาไม่รู้ว่าเมื่อใดที่เขาจะได้ยาอายุวัฒนะ หลังจากขึ้นครองบัลลังก์แล้วหากชายชรายังสามารถได้รับยาเม็ดอื่นได้ เขาอาจจะต้องรออีก สองสาม ปี สตีฟอดไม่ได้ที่จะนึกถึงสิ่งที่เย่เฉินเคยเตือนเขาไว้ก่อนหน้านี้ ว่าสามารถชะลอการสละราชบัลลังก์ของชายชราได้ แต่มันก็สามารถทำให้เขาสละราชบัลลังก์ได้เร็วเช่นกัน กุญแจสำคัญขึ้นอยู่กับมือของใครที่เป็นคนถือ หากเย่เฉินสามารถตัดการจัดหายายืดอายุให้กับชายชราได้ในอนาคตและมอบยายืดอายุนั้นให้กับตัวเอง เขาก็สามารถใช้มันเป็นชิปต่อรองเพื่อขอให้ชายชราสละตำแหน่งในฐานะผู้นำตระกูลได้ ท้ายที่สุดเมื่อเขาอายุมากขึ้น ความสมดุลของสิทธิและอายุขัยก็จะเอียงไปสู่อายุขัยต่อไป ดังนั้นสตีฟจึงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ไม่ว่าฉันจะได้เป็นผู้นำแห่งตระกูลรอธไชลด์ในอนาคตหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับใบหน้าของเย่เฉินคนเดียว